วางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นที่เป็นลงเรือ
เนี่ยวันนี้ก็มาดู
มาแล้วฝน
ปลูกน้อยหนาไว้ได้
เป็นคนอยู่อาศัย
20 วัน
ครับ
นะครับ
กว่าจะมาได้เกือบตายหมดแล้วครับ
ไม่เจอฝนเลยเพิ่งเจอฝนเมื่อวานก่อน
อ้างว่าท่านจะต้องถูกจับครับ
โอ้ยเกษตรกรอย่างเราทำยังไงได้ล่ะครับ
แรงมากครับช่วงนี้ ตกก็ตกไอ้ตรงที่เขาไม่ต้องการฝน
ดูเลยปลูกไอ้หนาไว้500 กว่าต้น
เนี่ยชาวไร่ชาวสวนนี่แย่เลยครับ
ยังดีนะที่มัน
นี่ปลูกมงปลูกมันเอาไว้
ไม่โดนฝนมา 20 วันเนี่ย
แต่ว่าทางหญิงผู้ต้องหา
ยังอยู่ได้
กระแลมกระแลมแย่หมดเลย
ยอมใจในหนานะ
ปลูกไม่หนาเอาไว้นี่
นี่ก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าช่วยมันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหญ้าคุมหมดเลย
มันตาย 2-3 ต้นละปลูกเอาไว้
ปกติอาการทางจิตเวชอีกครั้งหนึ่งหลายคนอาจ
400-500 ต้น มันจะรอดหรือไม่รอด
ในหนาปากช่องครับ
จะงงว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเรื่องนี้
ตอนนี้มีราคาดีอยู่แต่ตอนปลูกเสร็จแล้วออกลูกออกผลจะมีราคาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
ฝนก็ไม่ให้ ทิ้งช่วงนานเหลือเกิน น้อยหนา
<laughs> อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงครับ
ทนแรงทน แดดทนทุกอย่างแต่ก็เกือบไม่รอดคิดดูเอาแล้วกันครั้บ
มาแล วในนาปากช่อง
รอจนไม่มีใครนี่
ปีนี้มันแรงนานทิ้งช่วงนาน
ปลูกไม่เจอฝนไอเราก็เชื่อเขาบอกปลูกเลยปลูกเดือนนี้จะปลูกเดือนไหนเราก็ปลูกเลยครับ
จะทำอะไรก็ คิดดีๆนะครับ เกษตรกรทั้งหลาย
ผลสุดท้ายฝนไม่ตกไม่เจอฝนมาเดือนหนึ่งเต็มๆเพิ่งมาเจอฝน2วันที่แล้วนี่ครับ
การลงทุนเนี่ยมันลงทุน
ท่วมเลยนะ
มันไม่ได้ขึ้นมานี่แย่นะเนี่ยหน้าก็บางต้นก็
ไม่ตาย แต่ก็มีมั่งวะมีมั่งเป็นบางต้น 4-5 ต้นเนี่ยต้องซ่อมแล้วเนี่ย
บางต้นก็ โทรมเลยเนี่ย ต้นนี้ โทรมเลย
อย่างนี้จะรอดไหมอย่างนี้รอดอยู่ครับ
โทรม
นี่อย่างนี้ นี่ก็วัดดวงดูอีกทีนึง
หลายต้นมัน ซ่อมอ้วกเลยนะ
นี่แหละชีวิตเกษตรกรการลงทุน
แย่แย่แย่
ไปหลายบาทเหมือนกันนะครับเนี่ยในนาเนี่ยทำเป็นเล่นไป ไหนจะพันไหนจะค่าแรงคนงานไหนจะค่าไถ
ยาฆ่าหญ้าไว้ก็เหมือนฉีดปุ๋ยเลย
นี่ฉีดยาช่วยหน่อยตรงนี้ก็งามงาม
หญ้างวงสู้เขียวปัด
ไม่ใช่ในนามะพร้าวงามนะหญ้า
มันเป็นอย่างนี้ฮะ
งามจริงๆ
เฮ้ย นี่แหละชีวิตเกษตรกรยิ่งทำยิ่งแย่
เล่นเผาไหม้ลงเลย งั้นเอาไม่ทันครับ
มันจะร่ำจะรวยได้ไงล่ะ
ตรงนั้นเป็นคลองน้ำไหลผ่าน
ดูละ มองไปทางไหนก็แห้งแล้งไปเบิดฝนตก
ยอม ชีวิต
วันหนึ่งหยุดไปเดือนหนึ่ง
นี่แหละ
มันก็ตก
ก็ถึงหนีไปทำงานทำ
ปล่อยๆ แย่เลยป่านี่นา
อะไรอยู่ในกรุงเทพกันหมด ก็เบื่ออย่างนี้นี่เองครับ
ลงใหม่
ทำมันแล้วมันไม่ได้อะไรครับดูเดี๋ยวปลูกมาจะปลูกรอบสองมาก็แย่เหมือนมันเนี่ยปลูกแล้วปลูกอีกปลูกอีกปลูกแล้วอยู่เนี่ยปลูกเสร็จก็แล้ง
400-500ต้น ได้ซ่อมอีก เยอะเลย นี่แหละชีวิตเกษตรกร ที่จะทำอะไรต้องคิดดูให้ดีครับ
เดี๋ยวไม่ปลูกฝนตก
ใจเย็นๆดูฟงดูฝนก่อนเข้าพรรษาค่อยปลูก
นะ ทำดู
นี่เราก็รีบปลูกเกิน
ลองดูครับนี่นาปากช่อง
นะเราไม่จะฝนมันจะมาแบบ
จะเริ่มปลูกได้20 วันมา 20วันเดือนหนึ่งเต็มๆเลยเนี่ยผมวัดได้เลยเนี่ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ต้นติดก็ติดดีต้นที่โทรมก็โทรมเลย
เดือนหนึ่งเต็มๆ เพิ่งเจอฝนเมื่อวานนี่
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่เราชำเอาไว้ฝั่งนู้นนะ
ตกไม่แรงด้วย
ทำเอาไว้ซ่อม แต่ต้องฝนตก
คงจะรอดคงจะติดอยู่มั้งครับ
ชุ่มๆจริงๆนะถึงจะปลูกได้เพราะว่าไม่งั้นมัน
ไม่งั้นก็เบื่อการลงทุนเบื่อการซื
ไม่ติดไม่หนาถ้าเราออกจากถุงแล้ว
้อมาซ่อมมาแซมใหม่อีก
ตุ่มมันดินที่ห่อไว้ทีแรก
ซ่อมแซมก็ต้องจ้างคนงานเข้ามาช่วย
ถ้ามันไม่อยู่กับถุงแล้วยาก
เดี๋ยวก็มีเวลาเข้ามาครับ
ถึงจะติดให้
ใจทำอะไรไม่ถูกนะคะรีบอุ้มลูกขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านก่อนมาขอความช่วยเหลือ
นู่นมันก็กระหล่ำกระแหลม
เหนื่อยครับ
ปีหน้าลงแน่นาหมดแล้วครับเพราะว่า
เกษตรกร
เหนื่อยละทำไร่ทำสวนดีกว่า
บ้างก็มาช่วยไงภัยลงภัยแรงเงียบปัด
สวนปลูกทีเดียวก็อยู่หลายๆปีทำไร่ต้องทำทุกปีไม่ไหวเหนื่อย
ได้แต่ สด ทำข้าว ชาวนาชาวไร่ไม่ได้เลย
ด้านหลังใช่ไหม แล้วก็กระทุ้งตรงลิ้นปี่อะ
มีความว่างเปล่าความแห้งแล้ง
อึกอย่างเงี้ย
ที่ปากช่องนะที่ปากช่อง
เนี่ยคือการช่วยเหลือที่ถูกต้อง
ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว
ก็ดินดีน้ำสะดวกแต่
ของเด็กก็รีบโทรไป 1669ค่ะก็สามารถช่วย
เราก็จะมาเปิด
มันเป็น
เหลือลูกได้ที่สุด
น้ำอะไรเข้าเวลามันแรงมาก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ
ต้องฉีดนะแมวเอามันไม่ไหวยิ่งตัดยิ่งงาม
มานะ
น้ำมัน
ยากอ่ะ
อาการวิกฤตแล้วค่ะมาถึงน้องแบบ
ไม่ทัน
เงาะป่า
ตาค้างตาเบิกโพง
ต้องเอาออกสักหน่อยเอาไว้ไม่ได้หรอกเงาะป่า
ตัวอ่อนแรงปัสสาวะอุจจาระราดแต่น้องตัวไม่
เอาโอเคครับ
งามแต่พวกที่เราไม่จำเป็นพวกปอกระสางามแท้ๆ
ร้อน เภสัชกรประเมินอาการคิดว่าไม่น่าจะใช่และที่บอกว่า
หญ้า
ชักจากอาการเป็นไข้ตามที่แม่บอกก็คิดว่าน่า
ในร่องน้ำงาม โอเคครับ